7 อาหารที่ไม่เหมาะแก่การทิ้งไว้ค้างคืน แล้วนำมารับประทานสำหรับผู้สูงวัย แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุ ร่างกายของเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลง ทั้งทางร่างกายและระบบภายในอย่างช้าๆ แต่ต่อเนื่อง ระบบย่อยอาหารทำงานได้ช้าลง ภูมิคุ้มกันลดน้อยลง และการฟื้นตัวจากอาการป่วยก็ไม่รวดเร็วเหมือนเดิม เรื่องเล็กๆ ที่เคยไม่เป็นปัญหาในวัยหนุ่มสาว อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ในช่วงวัยหลังเกษียณได้โดยไม่ทันรู้ตัว โดยเฉพาะเรื่องอาหาร ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับสุขภาพทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ภาวะน้ำตาลในเลือด ความดัน ไขมัน และที่สำคัญคือ ความปลอดภัยจากเชื้อโรค หนึ่งในนิสัยที่หลายครอบครัวทำกันเป็นประจำ คือการเก็บอาหารไว้ค้างคืน แล้วนำมาอุ่นใหม่ในมื้อถัดไป เพื่อความสะดวก ประหยัด หรือเพื่อไม่ให้ของเหลือทิ้งเสียของ แต่น้อยคนจะรู้ว่า อาหารบางประเภทเมื่อทิ้งไว้ข้ามคืนในตู้เย็น อาจเสื่อมสภาพได้อย่างเงียบๆ โดยที่ไม่มีรส กลิ่น หรือสีเปลี่ยนไปชัดเจน แต่กลับก่อให้เกิดโทษต่อสุขภาพอย่างร้ายแรง โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ระบบต่างๆ ของร่างกายบอบบางกว่าเดิมหลายเท่า บทความนี้จึงรวบรวม 7 ประเภทอาหารที่ไม่เหมาะแก่การทิ้งไว้ค้างคืน มาเตือนให้ระวัง และให้ทุกท่านโดยเฉพาะลูกหลานที่ดูแลพ่อแม่หรือปู่ย่าตายาย ได้ตระหนักว่า สุขภาพที่ดีในวัยสูงอายุ ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารดีๆ ที่เรากินเข้าไปเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอาหารที่ควรหลีกเลี่ยง ด้วยเช่นกัน เพื่อให้ทุกวันของชีวิตวัยเกษียณ เป็นวันแห่งสุขภาพ และความสุขที่แท้จริง 1. แกงกะทิ ศัตรูเงียบที่แฝงมากับความอร่อย อาหารประเภทแกงกะทิ เช่นแกงเขียวหวาน แกงเผ็ด พะแนง หรือขนมจีนแกงไก่ เป็นเมนูยอดนิยมของคนไทย ด้วยรสชาติหอมมัน กลมกล่อม และรับประทานได้ทั้งครอบครัว แต่ในขณะเดียวกัน กะทิก็เป็นวัตถุดิบที่เสียง่ายอย่างมาก โดยเฉพาะในอุณหภูมิห้องหรือสภาพอากาศร้อนของบ้านเรา กะทิคือไขมันพืชชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อผ่านความร้อนจะเริ่มเสื่อมสภาพภายในไม่กี่ชั่วโมง และกลายเป็นแหล่งอาหารของเชื้อจุลินทรีย์ โดยเฉพาะแบคทีเรียที่ชื่อว่า Clostridium perfringens และ Bacillus cereus ที่สามารถเจริญเติบโตในอาหารได้อย่างรวดเร็ว เมื่อทิ้งไว้ข้ามคืนโดยไม่แช่เย็น หรือแช่ไว้แต่ไม่ปิดฝาสนิท อาหารกะทิจะเริ่มมีกลิ่นเปรี้ยว รสชาติเปลี่ยน บางครั้งอาจไม่แสดงอาการภายนอก แต่กลับเต็มไปด้วยจุลินทรีย์ที่อันตราย สำหรับผู้สูงวัยที่ระบบย่อยอาหารอ่อนแอลง และการทำงานของตับหรือไตช้าลง การบริโภคอาหารที่มีไขมันกะทิ ซึ่งผ่านการอุ่นซ้ำหลายรอบ จะทำให้เกิดการสะสมของไขมันทราน หรือสารอนุมูลอิสระ ที่เป็นต้นเหตุของโรคเรื้อรัง เช่นความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือด และโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร นอกจากนี้ การอุ่นแกงกะทิซ้ำหลายรอบ ยังส่งผลให้คุณค่าทางอาหารลดลง ไขมันแตกตัว กลายเป็นไขมันที่ไม่ดี และทำให้เกิดกลิ่นหืนที่แม้ไม่ได้กลิ่นแรง แต่ก็มีผลกระทบต่อระบบย่อยอาหาร และลำไส้ของผู้สูงอายุโดยตรง อาจทำให้เกิดอาการแน่นท้อง คลื่นไส้ หรือในบางรายอาจท้องเสียอย่างรุนแรง คำแนะนำ หากปรุงแกงกะทิแล้วไม่สามารถรับประทานให้หมดในมื้อเดียว ควรรีบนำใส่ภาชนะที่ปิดมิดชิด และเก็บไว้ในตู้เย็นทันที ไม่ควรปล่อยไว้นานเกิน2 ชั่วโมง และเมื่อจะอุ่น ควรทำให้ร้อนเดือดทั่วถึง ไม่ใช่อุ่นเพียงพอให้อุ่นอุณหภูมิแบบตักกินได้เฉยๆ เพื่อฆ่าเชื้อโรคให้หมด 2. ข้าวสวยที่หุงทิ้งไว้ ข้าวสวยที่หุงเสร็จแล้ว หากปล่อยทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนานเกิน 4 ชั่วโมง จะเริ่มเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Bacillus cereus ซึ่งเป็นเชื้อที่พบได้ทั่วไปในสิ่งแวดล้อม เช่นดินและฝุ่น และสามารถติดมากับข้าวสารได้ตั้งแต่ก่อนหุง แม้ว่าการหุงจะฆ่าเชื้อไปได้ระดับหนึ่ง แต่สปอร์ของเชื้อนี้สามารถทนความร้อนได้ และเมื่อข้าวเย็นลงและเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องที่เหมาะสม เชื้อจะเจริญเติบโตได้รวดเร็ว โดยเฉพาะในภูมิอากาศร้อนชื้นแบบประเทศไทย ข้าวที่ทิ้งไว้ข้ามคืนโดยไม่แช่เย็น หรือแช่ไว้ในภาชนะที่ไม่ปิดสนิท จะกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้ออย่างดี หากรับประทานเข้าไปโดยไม่อุ่นให้ร้อนทั่วถึง สูงกว่า 70 องศาเซลเซียส จะเสี่ยงทำให้เกิดอาการ คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ผู้สูงอายุที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอ ภูมิคุ้มกันต่ำ หรือมีโรคประจำตัว เช่นเบาหวานหรือโรคไต จะมีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไปในการได้รับผลกระทบจากเชื้อชนิดนี้มากกว่าคนวัยหนุ่มสาว แนวทางแนะนำสำหรับผู้สูงวัย หากหุงข้าวแล้วกินไม่หมด ควรรีบนำข้าวไปเก็บในกล่องที่ปิดสนิท และแช่เย็นทันทีภายใน2 ชั่วโมง เมื่อจะนำมากินซ้ำ ควรอุ่นด้วยความร้อนสูงทั่วถึง ใช้ไมโครเวฟหรือหม้อนึ่งก็ได้ ถ้าข้าวเริ่มมีกลิ่น เปลี่ยนสี หรือจับตัวเป็นก้อนแข็ง ไม่ควรฝืนกิน ควรทิ้งทันที ทางที่ดีที่สุดคือ หุงข้าวในปริมาณพอเหมาะกับแต่ละมื้อ เพื่อให้ได้ข้าวสดใหม่ทุกครั้ง 3. ผัดผักต่างๆ อาหารประเภทผัดผัก เช่นผัดคะน้า ผัดผักบุ้ง ผัดผักรวม หรือแม้แต่ผัดกระเพรา ผักเป็นเมนูที่หลายบ้านนิยมเพราะทำง่าย ได้ไฟเบอร์และดีต่อระบบขับถ่าย อย่างไรก็ตาม ผักบางชนิดโดยเฉพาะผักใบเขียว จะมีสารธรรมชาติที่เรียกว่าไนเตรต ซึ่งปกติแล้วไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเมื่อรับประทานสดใหม่ แต่เมื่อปล่อยให้ผักที่ผ่านการปรุงสุกทิ้งไว้ค้างคืน โดยเฉพาะในอุณหภูมิห้อง และนำมาอุ่นซ้ำ ไนเตรตจะเปลี่ยนเป็นไนไตร ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นพิษต่อร่างกาย ไนไตรเมื่อเข้าสู่ร่างกาย จะไปจับกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง ทำให้การนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายลดลง โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ระบบไหลเวียนโลหิตเริ่มทำงานช้าลงอยู่แล้ว อาจก่อให้เกิดอาการอ่อนเพลีย หน้ามืด หัวใจ เต้นเร็ว หรือในกรณีรุนแรงอาจถึงขั้นหมดสติได้ นอกจากนี้ ยังมีการศึกษาบางส่วนชี้ว่า ไนไตรมีความเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งในระบบทางเดินอาหารในระยะยาว นอกจากนี้ ผักที่ผ่านการอุ่นซ้ำยังสูญเสียคุณค่าทางอาหาร โดยเฉพาะวิตามินซีและ B ซึ่งละลายง่ายในน้ำ และสลายตัวเร็วเมื่อโดนความร้อนซ้ำหลายครั้ง จึงกลายเป็นอาหารที่ดูเหมือนดี แต่ไร้ประโยชน์ต่อร่างกาย และยังเสี่ยงเพิ่มภาระให้กับตับและไต ซึ่งในผู้สูงวัยนั้น การทำงานของอวัยวะเหล่านี้เริ่มเสื่อมถอยลง ข้อแนะนำ หากปรุงผัดผักแล้วกินไม่หมด ควรรีบนำเข้าแช่เย็นภายใน2 ชั่วโมง หากจำเป็นต้องอุ่นซ้ำ ควรทำให้ร้อนจนทั่วถึง และหลีกเลี่ยงการอุ่นบ่อย ทางที่ดี ควรปรุงอาหารให้พอรับประทานในแต่ละมื้อ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดสารตกค้าง หรือการสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการ 4. อาหารทะเลปรุงสุก อาหารทะเลอย่างกุ้ง ปลาหมึก ปู หรือปลา เมื่อผ่านการปรุงสุกแล้ว หากทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง นานเกิน 4 ชั่วโมง จะเริ่มเกิดการเสื่อมสภาพ แม้จะดูไม่เสีย แต่ความจริงแล้วภายในอาจเริ่มมีการสะสมของเชื้อจุลินทรีย์ เช่น Vibrio parahaemolyticus หรือ Listeria monocytogenes ซึ่งเป็นเชื้อที่ทนความเย็น หรือทนความร้อนได้ในระดับหนึ่ง หากรับประทานเข้าไปโดยไม่อุ่นให้ร้อนจัด อาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน หรือท้องร่วงได้ โดยเฉพาะกุ้งและปลาหมึก เป็นอาหารทะเลที่มีเอนไซม์ภายในเนื้อซึ่งสามารถย่อยตัวเองได้ตามธรรมชาติ หากปล่อยทิ้งไว้นาน แม้ไม่มีกลิ่นเหม็นชัดเจน แต่เนื้อจะเริ่มเปื่อยยุ่ย และอาจกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อแบคทีเรียในระดับที่อันตรายต่อผู้บริโภค โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ หรือมีโรคเรื้อรังอย่างโรคไต โรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูง นอกจากนี้ การอุ่นซ้ำอาหารทะเลยังทำให้โปรตีนในเนื้อสัตว์เปลี่ยนโครงสร้าง กลายเป็นสารที่ร่างกายย่อยยาก ส่งผลให้ผู้สูงวัยรู้สึกแน่นท้อง จุกเสียด หรือมีอาการท้องผูกตามมา ดังนั้นหากต้องการเก็บอาหารทะเลปรุงสุก ควรเก็บในภาชนะปิดสนิท และแช่เย็นทันทีภายใน1 ชั่วโมงหลังจากปรุงเสร็จ และต้องอุ่นจนร้อนทั่วถึงก่อนรับประทาน 5. ไข่ต้มหรือไข่เจียว ไข่ถือเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง ย่อยง่าย และมักถูกเลือกให้เป็นเมนูหลักในมื้อเช้าหรือมื้อเย็นของผู้สูงวัย เพราะอิ่มท้องและให้พลังงานดี อย่างไรก็ตาม แม้จะผ่านการปรุงสุกแล้ว แต่ไข่ต้มและไข่เจียว ก็ยังคงมีความเสี่ยงหากเก็บไว้นานเกินไปโดยไม่ได้แช่เย็น ในกรณีของไข่ต้ม โดยเฉพาะแบบไข่แดงไม่สุกยางมะตูม หากวางทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนานเกิน 8 ชั่วโมง เชื้อแบคทีเรียเช่นซัลโมเนลลาสามารถเริ่มเจริญเติบโตได้ โดยเฉพาะถ้าต้มแล้วปอกเปลือกทิ้งไว้ ซึ่งไข่ที่ไม่มีเปลือกจะไม่มีเกราะป้องกันเชื้อโรคเลยทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอาหารเป็นพิษ ซึ่งในผู้สูงอายุอาจรุนแรงถึงขั้นลำไส้อักเสบหรือขาดน้ำได้ สำหรับไข่เจียว ซึ่งผ่านการทอดในน้ำมัน และมีไขมันเป็นส่วนผสมหลัก หากทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วนำมาอุ่นซ้ำ ไขมันที่อยู่ในไข่จะเสื่อมสภาพ และเกิดสารอนุมูลอิสระเช่นสารอะคริลาไมด์ที่เป็นอันตรายต่อระบบย่อยอาหาร และเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งในระยะยาว ยิ่งถ้าไข่เจียวมีส่วนผสมอื่น เช่นหมูสับ หอมแดง หรือผัก ก็ยิ่งเสี่ยงต่อการเน่าเสียเร็วขึ้น นอกจากนี้ กลิ่นของไข่เมื่อเก็บไว้นานอาจไม่เปลี่ยนชัดเจน แต่จุลินทรีย์สามารถเจริญเติบโตได้เงียบๆ โดยไม่มีสัญญาณเตือน และเมื่อผู้สูงวัยบริโภคเข้าไป ร่างกายที่ภูมิต้านทานต่ำกว่าเดิมอาจไม่สามารถรับมือได้ทัน ส่งผลให้เกิดอาการป่วยเฉียบพลันได้ง่ายกว่าวัยอื่นๆ คำแนะนำ ควรบริโภคไข่ต้มภายใน2 ชั่วโมงหลังต้มเสร็จ ถ้าจะเก็บไว้ควรแช่ตู้เย็นทันที และไม่เกิน 24 ชั่วโมง การอุ่นซ้ำต้องใช้ไฟแรง และให้ร้อนทั่วถึงทั้งไข่แดงและไข่ขาว หลีกเลี่ยงการเก็บไข่เจียวไว้นาน หรืออุ่นซ้ำหลายครั้ง ควรทำสดใหม่จะปลอดภัยที่สุด 6. นมสดและผลิตภัณฑ์จากนม นมและของหวานที่มีส่วนผสมของนม เช่นพุดดิ้ง เค้กนมสด หรือโยเกิร์ต เป็นอาหารที่เน่าเสียง่ายมาก โดยเฉพาะเมื่อนำออกจากตู้เย็นแล้วทิ้งไว้นาน หรือเปิดฝาแล้ว แต่ไม่ได้บริโภคให้หมดภายในเวลาที่กำหนด ปัญหาสำคัญคือ นมเป็นแหล่งอาหารที่ดีของแบคทีเรีย เมื่ออยู่ในอุณหภูมิห้องนานกว่า 2 ชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมงในวันที่อากาศร้อนจัด แบคทีเรียที่เป็นอันตรายเช่น Listeria Monocytogenes Salmonella และ E. coli สามารถเจริญเติบโตได้เร็ว ซึ่งทำให้นมเสีย แม้ภายนอกจะดูไม่เปลี่ยนแปลงมากนักก็ตาม โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่ระบบภูมิคุ้มกันเริ่มอ่อนแอลง อาการจากการติดเชื้อในลำไส้ เช่นท้องเสีย คลื่นไส้ อาเจียน หรือปวดท้อง อาจรุนแรงกว่าวัยหนุ่มสาว บางรายถึงขั้นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ผลิตภัณฑ์จากนมที่ผ่านความร้อนอย่างเพียงพอ เช่นนม UHT จะอยู่ได้นานกว่านมสด แต่เมื่อเปิดฝาแล้ว ต้องเก็บไว้ในตู้เย็น และบริโภคให้หมดภายใน 3-5 วัน แม้จะยังไม่หมดอายุก็ตาม เพราะแบคทีเรียจากอากาศ และมือที่สัมผัสเข้าไปแล้วอาจเติบโตภายในกล่องนม ในกรณีของขนมหรือเค้กที่มีครีมสด หรือไส้ที่ทำจากนม หากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่แช่เย็น ก็เสี่ยงต่อการปนเปื้อนเชื้อราหรือแบคทีเรียเช่นกันบางครั้งแม้ยังไม่มีกลิ่นบูด แต่จุลินทรีย์อาจก่อตัวขึ้นแล้ว โดยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ข้อแนะนำสำหรับผู้สูงวัย เก็บนมไว้ในตู้เย็นทันทีหลังเปิดฝา หลีกเลี่ยงการดื่มนมที่เปิดทิ้งไว้ข้ามคืนแม้จะยังไม่หมดอายุ หลีกเลี่ยงเค้กหรือของหวานที่วางไว้นอกตู้เย็นนานเกิน 2 ชั่วโมง เลือกบริโภคผลิตภัณฑ์นมที่มีการฆ่าเชื้อที่ได้มาตรฐาน และตรวจสอบวันหมดอายุก่อนทุกครั้ง 7. อาหารประเภทหมักดองหรืออาหารที่มีกรดสูง อาหารหมักดอง เช่นผักดอง น้ำพริก มะม่วงดอง มะนาวดอง หรือแม้แต่น้ำพริกที่มีส่วนผสมของมะนาว มะขามหรือมะกรูด ถือเป็นอาหารที่นิยมในครัวไทย เพราะมีรสชาติเปรี้ยว เค็ม เผ็ด ช่วยเพิ่มรสอาหาร และกระตุ้นความอยากอาหาร โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่มักบ่นว่า กินอะไรก็ไม่อร่อยเหมือนเดิม แต่แม้จะดูเหมือนไม่มีปัญหา แต่อาหารหมักดองกลับเป็นอาหารที่ต้องระวังอย่างมาก หากปล่อยทิ้งไว้ค้างคืน เหตุผลที่ไม่ควรเก็บค้างคืน การเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ แม้รสเปรี้ยวหรือเค็มจัดจะช่วยยับยั้งเชื้อโรคบางชนิดได้ แต่หากเก็บไว้นานโดยไม่ได้แช่เย็น หรือวางไว้ในภาชนะเปิด เชื้อยีสต์และแบคทีเรียชนิดไม่ดีเช่น Lactobacillus หรือ Clostridium botulinum เชื้อที่ทำให้เกิดโบทูลิซึม หรือพิษจากอาหาร อาจเจริญเติบโตได้ โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมอุ่นชื้น เกิดสารไนโตรซามีน ในอาหารหมักดองบางชนิด เช่นผักกาดดอง ปลาร้า หรือเนื้อสัตว์หมักดอง หากปล่อยไว้นานเกินไป อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงของสารไนเตรต สารกันบูดธรรมชาติ เป็นไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่ง เมื่อเข้าสู่ร่างกายอาจสะสม และเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งระบบทางเดินอาหารเช่น มะเร็งกระเพาะอาหารหรือลำไส้ ความเสี่ยงกับผู้สูงวัย ผู้สูงวัยส่วนใหญ่มักมีปัญหาสุขภาพ เช่นความดันโลหิตสูง โรคไต หรือโรคกระเพาะ อาหารหมักดองมีทั้งโซเดียมสูงและกรดจัด หากเก็บไว้นานจะทำให้ร่างกายรับปริมาณโซเดียมมากเกินไป เสี่ยงต่อภาวะบวมน้ำ ความดันพุ่ง หรือกรดกัดกระเพาะ นอกจากนี้ยังอาจทำให้ท้องอืด แสบท้อง หรือขับถ่ายผิดปกติได้ แนวทางแนะนำสำหรับผู้สูงวัย ถ้าจะกินอาหารหมักดองหรือรสเปรี้ยว ควรกินในปริมาณน้อย และปรุงสดใหม่เท่าที่จำเป็น หลีกเลี่ยงการเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนานๆ หากเหลือควรเก็บในภาชนะสะอาดที่ปิดสนิท และแช่เย็นทันที หลีกเลี่ยงการกินอาหารหมักดองที่เก็บไว้นานหลายวัน แม้จะดูไม่เสียก็ตาม ผู้ที่เป็นโรคไต ความดัน หรือกระเพาะอาหาร ควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภคอาหารประเภทนี้เป็นประจำ อาหารหมักดองไม่ผิดถ้ารู้จักเลือกและกินอย่างพอดี แต่การกินของหมักดองค้างคืนโดยไม่ระวัง อาจกลายเป็นภัยเงียบที่ทำร้ายสุขภาพของผู้สูงวัยอย่างไม่รู้ตัว สุดท้ายนี้ เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ สุขภาพกลายเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิต และการดูแลตัวเองเริ่มต้นได้ง่ายๆที่จานอาหารในแต่ละวัน หลายคนอาจเคยชินกับการเก็บอาหารไว้ข้ามคืนเพื่อความสะดวก หรือเสียดายอาหารที่เหลือ แต่สำหรับร่างกายที่เริ่มเปราะบางมากขึ้นในวัยนี้ สิ่งที่เคยปลอดภัยในวัยหนุ่มสาว อาจกลายเป็นภัยเงียบที่รอวันสะสม อาหารที่เสื่อมสภาพแม้เพียงเล็กน้อย เช่นการเปลี่ยนกลิ่น สี หรือรส ก็อาจมีเชื้อโรคที่มองไม่เห็นแฝงอยู่ หากรับประทานเข้าไปอาจทำให้เกิดอาการท้องเสีย อาเจียน หรือแม้แต่ลำไส้อักเสบ ซึ่งอาจต้องนอนโรงพยาบาลหลายวัน โดยเฉพาะหากมีโรคประจำตัวอย่างเบาหวานความดัน หรือปัญหาเกี่ยวกับไต ก็ยิ่งเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อน สิ่งสำคัญคือ ผู้สูงวัยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแบบหักดิบ แต่อาจเริ่มต้นด้วยการแบ่งอาหารเป็นมื้อเล็กๆ ปรุงสุกใหม่ทุกวัน หากมีของเหลือควรรีบแช่เย็น และอุ่นให้ร้อนทั่วถึงทุกครั้งก่อนรับประทาน หากไม่แน่ใจว่าอาหารยังปลอดภัยหรือไม่ ให้ใช้หลักสงสัยเท่ากับทิ้ง เพราะความปลอดภัยสำคัญกว่าความเสียดาย จงจำไว้ว่าชีวิตหลังวัย 60 ไม่ใช่ช่วงเวลาของการนับถอยหลัง แต่คือช่วงที่ควรใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อที่จะได้ใช้ทุกวันอย่างเบาสบาย เดินทาง เที่ยว ทำกิจกรรม และใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพ เพราะสุขภาพดีในวัยสูงอายุ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลจากการใส่ใจในทุกเรื่องเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน และการเลือกรับประทานอาหารอย่างปลอดภัย ก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญของเส้นทางนั้น ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ